อะไรคะเนี่ย
กุ้งอบซอสค่ะ
กุ้งอบซอส
นี่
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ
ถ้า
วันนี้อั่งเปาเอา
แบบว่ากินคนเดียวไม่แบ่งใครจะโกรธไหมคะ
กุ้งอบซอสมาฝากต้นข้าว
ไม่โกรธกินคนเดียวเลยนะ แม่อั่งเปาบอกอยู่นะ บอกว่าจะเอากุ้งมาฝากใช่ไหมคะบอกคุณนิวไว้ใช่ไหม
นี่ ครับ
ขอบคุณมากเลย แต่งชุดนักเรียนน่ารักมากเลยค่ะ ไม่เคยเห็นเลย
<laughs>
ขอบคุณค่ะ โอ้ยอย่าว่ากันเราเป็นรุ่นเดียวกัน
อ่า
เสียงปรบมือให้
นี่
เพื่อนอั่งเปาหน่อยแฟนๆจ๋า
ติดตามด้วยติดตามด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะคะร้องเพลงเพราะกันมาก
อั่งเปามอบกุ้ง
ตอนนี้หนูแทบจะไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วค่ะ
เยอะมาก
<laughs>
เพราะว่ารุ่นน้องรุ่นเพื่อนรุ่นพี่ก็คือร้องเพลงเพราะกันหมดเลยหนูก็คือสู้ไม่ได้แล้วหนูก็ไม่คิดจะสู้ใครเหมือนกัน
อ่า นี่ ยืนที่เดิมของเรานั่นแหละ
คอแม่จะหักแล้วไม่เป็นไรคุณแม่แล้วหนูลงไปข้างล่าง
ใจเย็นใจเย็น
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีครับ
นี่นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
รับมงนะครับ
ขอบคุณค่ะ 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 อาจารย์เล่นอันนี้เดี๋ยวหนูก็เดินแบบทำไงคะ มีทั้งมงกุฎทั้งสายสะพาย ขอบคุณค่ะ แม่ทอง ขอบคุณค่ะ แม่ทองกับป้าแดง อ๋อพ่อแดงแม่ทอง
พ่อแดง
ช่วงนี้มอบรางวัลกันเยอะนะครับ
อ๋อคิดถึงมาก คิดถึงเหมือนกันค่ะ ขอบพระคุณ อะไรนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับผมป้าแจงยึดไว้ดีๆล่ะ หลานหล่นแล้วก็เลิกเลย
พี่จอ เขาขอเพลงพี่จอหลายใจค่ะ ให้พี่ปิงร้องให้ฟัง
ต้นข้าว
<laughs> อะไรคะ
พูดอะไรออกมา
พี่ปิง ถ้าพี่ปิงร้องหนูก็จะไม่มีที่ยืนอีกแล้วอะ
<laughs>
พี่จอหลายใจ ขึ้นต้นยังไงคะแม่
นี่
คุณแม่ไปไหนแล้ว แม่ไปไหนแล้วคะ พี่
พี่ปักลายไทย่
พี ปักลายไทย เอาไว้บนหมอนสีม่วง เป็นรูปหัวใจหนึ่งดวง เสียบสวงด้วยซอนสีเขียว และปักอักษรประมาณนี้ขอบคุณค่ะ
นี่ประมาณนี้นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
สงสารนักดนตรีด้วยเนาะ
สงสารนักร้องเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ พี่ปิงเราจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะคะถ้าเขาไม่รู้ถ้าเขารู้หมดว่าเราไม่ professional ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับผม
ขอบคุณค่ะ ผู้กองอเนกฝากมาขอบพระคุณมากเลยค่ะ
นี่ผู้กองอเนก
เดี๋ยว ขอบคุณค่ะ โอ้โห คุณพ่อ ค่ะ
ช่วงนี้ช่วงมอบรางวัลนะช่วงมอบรางวัลนะเพียบเลย
ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สั่นเลยนะใช้มือจับเอา
เดี๋ยวรับรางวัลไปด้วยเนาะพี่ปิงแล้วยังไงต่อ
ร้องเพลงไปด้วย
ค่ะ
นะครับผม
ขอบคุณค่ะ รักมา5 ปี
นี่ นะครับอ่ะช่วงนี้แล้วกันครับผมกับน้องต้นข้าว
รับฟังบทเพลงต่อ
นะครับผมลูกทุ่งที่พวกเราคิดถึงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เอามาแล้วครับ สาวนครชัยศรี